สายสอบข้าราชการเตรียมพร้อมกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเคาะให้ม.เทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีออกข้อสอบ จัดสอบคาดเริ่มรับสมัครตุลาคมสอบพร้อมกันธันวาคมนี้ วันที่ ยี่สิบ กยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายขจร ศรีชวโนไทย อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นลงนามประกาศรายชื่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเป็นผู้ชนะการเสนอราคางานจ้างเหมาดำเนินการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีตำแหน่งที่คาดว่าจะเปิดสอบแข่งขันจำนวนมากเช่นนักวิชาการด้านต่างๆ เจ้าพนักงานสัตวแพทย์พยาบาลเทคนิครวมถึงครูผู้ช่วยและอื่นๆขณะที่มีการคาดการณ์เรื่องกรอบเวลาในการดำเนินการจัดสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น คาดว่า เมื่อกันยายน หกสิบหก ได้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นผู้ออกข้อสอบและจัดสอบแล้ว จากนั้นตุลาคม หกสิบหก จะเริ่มประกาศรับสมัครสอบแข่งขันผ่านทางเว็บไซต์ ก่อนที่พฤศจิกายน หกสิบหก ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบและกำหนดวันเวลาสถานที่จัดสอบ จากนั้นช่วงธันวาคม หกสิบหก ดำเนินการสอบแข่งขันและประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านภาคก ภาคขและประกาศขึ้นบัญชีโดยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม หกสิบเจ็ด สามารถเรียกบรรจุในรอบแรกและเมษายน หกสิบเจ็ด บรรจุแต่งตั้ง สำหรับเดือนมีนาคม หกสิบเจ็ด นั้นจะเป็นเดือนสุดท้ายที่อายุบัญชีผู้สอบแข่งขันได้ สอบท้องถิ่น หกสิบสี่ หมดอายุโดยประมาณการผู้สมัครสอบแข่งขัน สามแสน คนทั่วประเทศ ทั้งนี้หลังทราบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเป็นผู้ออกข้อสอบและทำการจัดสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าแฟนเพจที่เกี่ยวกับการสอบแข่งขันข้าราชการท้องถิ่นเช่นเพจคนสอบท้องถิ่น เพจห้องติวบรรจุข้าราชการท้องถิ่นเพื่อสอบท้องถิ่นโดยคนท้องถิ่นต่างพร้อมใจกันโพสต์แจ้งเตือนแฟนเพจของตัวเองให้เตรียมความพร้อมในการเข้าสอบแข่งขันครั้งนี้ระบุว่าสอบท้องถิ่นได้ มหาวิทยาลัย ดำเนินการจัดสอบท้องถิ่นแล้วเตรียมตัวให้พร้อมสู้ๆ